สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระ สองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคย วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องกันนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ วัดใหม่คำวันนะครับ เป็นของวัดใหม่คำวันนะครับไม่ใช่วัดบางคลานนะครับเนาะ คือวัดใหม่คำวันเนี่ยนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินที่แตกกุเมื่อราวๆปี 2547 นะครับเนาะก็คือพบบนช่อฟ้านะครับพบบนช่อฟ้าวัดใหม่คำวันนะครับเนาะ ก็เมื่อในยุคปี 2547 เนี่ยนะครับ ฮือฮามากมายนะครับเนาะก็คือฮือฮาในยุคนั้นน่ะวันนี้นะครับเนาะ นะครับก็ดูนะครับก็ดูด้วยเนื้อหานะครับเนาะผมบอกตลอดเล่นพระให้ดูที่พระนะครับดู บนหน้าสนิมนะครับดู ความเก่านะครับผมนะ คือฮือฮานะครับ แล้วด้วยความที่เขาแบบ เขาคล้ายๆพิมพ์คือพิมพ์ขี้ตาของวัดบางคลานนะครับเนาะ ก็มีเซียนหัวใสกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ ไปแต่งเติมนี้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ขายเป็นของวัดบางคลานนะครับ ก็ดูนะครับพิมพ์เขาคล้ายนะเพื่อนๆนะครับการสร้างเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับประกบนะครับ หล่อประกบนะครับเนาะนี่ แล้วดูใต้ฐานเห็นไหมครับเทก็คือเหมือนพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานเลยนะครับวิธีการสร้างเขานะครับพิมพ์เขามีความคล้ายนะครับ แล้วก็ดูเนื้อหาเขาเห็นไหมครับ เนื้อหาเขาจัดจ้านแค่ไหนเพื่อนๆนะครับถึงไปขายให้เป็นยัดของวัดบางคลานได้นะครับดูนะ นี่นะนี่ ก็มาดูแนวทางการเล่นหากันเช่นเคยนะครับผม นี่นะครับ ก็ดูนะ นี่นะครับ วัดใหม่คำวันนะครับผมนะดู องค์ที่สวยๆแล้วกันนะ เมื่อกี้ก็ดูนะเห็นไหมครับ ดูนี่ ธรรมชาตินะครับเนาะแล้วก็ดู คลาสสิกดีนะพี่ดูเห็นไหมครับข้าวน้ำทองนะครับนะมันเป็นอะไรที่นะ คลาสสิกดีนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วเพื่อนๆดูนะครับนี่คราบน้ำทองนะเดี๋ยว องค์นี้มีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตรงซอกคอนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกตลอดนะครับนะวันหน้าโลหะผสมมันมีการผสมโลหะนะครับผม แล้วดูเห็นไหมครับสนิมนะครับเห็นไหมครับ สนิมสาแดงนะครับเนาะ ขี้เบ้านะครับเนาะ นี่สนิมเขียวนะครับ ธรรมชาติของ สนิมโลหะเก่านะครับเนาะมันก็นะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะวันนี้นะดู ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ดูใต้ฐานนะครับก็ สร้างแบบพิมพ์ขี้ตานั่นแหละเห็นไหมครับเทเห็นไหมครับเทน้ำลงไปนะครับเนาะ นะครับ นี่นะ ก็ธรรมดาไหมครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนี่ย ดูนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายสนิมต่างๆนะพี่เนี่ย เม็ดหูดแล้วฟองอากาศนะครับนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายไหมครับ นี่ นะครับ แล้วก็ นี่ใต้แขนเห็นไหมครับ ใต้แขนกับเหนือแขนนะครับก็มีวันน้ำทองนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดูนะ นะครับ ก็นะครับเนี่ยประมาณองค์ที่เนี่ยให้ดูเลยนะเห็นไหมครับดูนะ ดูเห็นไหมครับวันน้ำทองนะครับเนาะ มันคือการผสมโลหะนั่นเองนะพี่นะ นะครับ ก็ นะ เราก็มาดูอะ ว่าเขามีความคล้ายกับ พิมพ์ขี้ตาแค่ไหนนะพี่อ่ะก็พิมพ์ขี้ตานะครับดู ในหนังสือนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนะไปพี่ ผมขอเอา พระออกมาชี้หน่อยนะครับ นี่นะครับผม ก็ดูนะครับ วันนะนะครับสนิมสาแดงนะครับเนาะ นี่แล้วก็วันนะสนิมเขียวนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับนี่เห็นไหมครับวันนะสนิมเขียวนะครับมันก็นะครับ เห็นไหมครับมันก็ไม่ได้แปลกนะครับมันเป็นของ ความเก่าของโลหะนะครับสนิมโลหะนะครับแล้วก็ดูวิธีการสร้างนะครับ ที่ผมบอกนะครับ คือ <coughs> พิมพ์ขี้ตาจะหล่อประกบนะครับ ไม่ใช่พิมพ์นิยม พิมพ์นิยมจะมีการเก็บตะเข็บตั้งแต่ในงานเห็นไหมครับนี่ดูนะ ครับเห็นไหมครับ เซียนหัวใสบางกลุ่มก็ถึงเอาไปขายเป็นวัดบางคลานนะครับดู แต่เนื้อหาเขาจัดจ้านไหมพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขามีความคล้ายนะครับแล้วถ้าคนแยกไม่เป็นนะครับดู นี่วัดใหม่คำวันกับ พิมพ์ขี้ตาของวัดบางคลานนะครับ นี่นะเป็นพี่นะครับ นี่ นะครับ ก็นะครับเนาะ เล่นพระให้ดูที่พระนะครับ ผมชอบแบบคือให้ข้อมูลนะพี่นะคือให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ อยากให้เพื่อนพี่นะครับไปคิดต่อไปหาข้อมูลต่อนะเพื่อนพี่นะครับคือไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ผมไม่ใช่นักการเมือง เพราะผมไม่ต้องมากาผมไม่ได้ประโยชน์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะพี่นะครับคุณต้องเชื่อผมนะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะรุ่นนี้มันน่าเก็บน่าใช้ แต่มีเป็นลังๆอย่างนั้นอ่ะควรจะเชื่อผมเพราะผมมีผลประโยชน์แต่นี่ผมมีองค์เดียว นะครับ ผมได้มา ผมก็เล่าให้ฟังว่า ผมเช่ามาเพราะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะดูเนื้อหานะครับ เหมือนผมซื้อรถนะครับถูกไหมครับ ทำไมผมต้องซื้อมิตซูเอ็กเพนเดอร์นะครับเพราะมันนั่งได้7คนไงนะครับครอบครัวเด็กๆนั่งได้อะไรได้นะครับ แล้วก็เป็นรถที่7ที่นั่งที่ราคาไม่เกินล้านนะครับ 940,000 นะครับตอนนั้นเนาะ 940,000 นะครับ ราคาไม่เกินล้านแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันอะไรมันก็ได้ใช่ไหมครับคือเราซื้อรถเราซื้อบ้านเราบอกได้ไม่มีนะครับพระมันไม่ได้อะไรกว่ากันเลยนะครับ ทำไมอะครับ คุณเสียเงินซื้อชิ้นหนึ่งคุณจะบอกอะไรไม่ได้เลยอะครับว่าเฮ้ยทำไมต้องเช่าอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ เช่ามาเพราะ ไอ้นั่นบอกว่าดีไอ้นี่บอกว่าใช่อ่ะ ทำไมคุณซื้อบ้านคุณไม่บอกอ๋อซื้อรถเพราะเซลล์แม่งบอกว่าดีบ้านบอกอ๋อเซลล์เขาบอกว่าสุดยอดเลยซื้อทำไมอะครับ ใช่ไหมครับนะครับจุดมุ่งหมายผมแค่นั้นเองนะครับเนาะผมมีองค์เดียวนะครับผมซื้อมาเก็บนะครับแต่ถ้า มีคนจะแบ่งอะไรกันก็มีองค์เดียวนี่แหละนะครับแบ่งไปก็ไม่ซีเรียสก็ได้กันไปถูกไหมครับก็ผมก็มีเก็บอยู่ผมสายสะสมนะครับเนาะ ผมถึงบอกนะครับเนาะ ผมควรให้ข้อมูลนะครับเนาะ เพื่อนพี่จะเชื่อผมไม่เชื่อผม ผมไม่ซีเรียสนะครับเนาะก็คือไม่ต้องเชื่อผมหรอก นะครับเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับคุณเชื่อผมสิคุณกาผมนะผมเบอร์นั้นเบอร์นี้อย่างนั้นน่าเชื่อนะครับคุณเชื่อผมสิคุณเชื่อผมสินี่ นะครับเนาะสร้างมา10,000 องค์เนี่ยผมยกมา1,000 องค์นะครับมีแค่1,000 องค์หมดแล้วหมดเลยอย่างนั้นน่าเชื่อผมนะแต่ถ้ามีองค์เดียวเชื่อไม่เชื่อมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับผมนะพี่นะ ก็คืออยากให้ข้อมูลแล้วก็ ไปหาข้อมูลต่อนะครับว่ามันแตกกุนะ2547นะ วัดใหม่คำวันนะเขาเล่นเป็นวัดใหม่คำวันนะพิมพ์นี้นะมันไม่ใช่วัดบางคลานนะครับเนาะมีออกมีการเล่นหา แค่นั้นเองนะครับ นะครับมันก็เหมือนเพิ่มความรู้ ให้กับตัวเองนะให้กับตัวพี่เองนะครับเนาะว่านะครับ ก็ดูนะครับดูเนื้อหานะพี่นะมันก็แค่นั้นเองนะครับผมนะ มาลงกล้องกันนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับนะของวัดใหม่คำวันนะครับเนาะ นะครับแตกกุเมื่อปี2547นะครับเนาะพบบนช่อฟ้านะพวกนี้นะ ก็พิมพ์คล้ายๆพิมพ์ขี้ตาของวัดบางคลานนั่นแหละนะครับดูนะครับสนิมนะครับเนาะ ขี้เบ้านะครับ แล้วดูวันน้ำทองนะครับดูเหนือมือกับใต้มือนะครับผมนะ ก็โลหะผสมนะครับเนาะทองผสมนะครับ ตะเข็บนะรอตะเข็บแบบพิมพ์ขี้ตานั่นแหละนะวันนี้นะเม็ดกวนเม็ดทรายนะครับเนาะ ธรรมชาติเนื้อหานะครับผมนี่สนิมเขียวนะครับเนี่ย นะครับสนิมเขียวนะครับด้านหน้าก็มีเนี่ยสนิมสาแดงนะวันนี้นะแล้วก็ การสร้างก็แบบ นี่นะครับก็มี เทโลหะเข้าไปนะครับมันก็มีการเดือดเหมือนพิมพ์ขี้ตานั่นแหละนะเนี่ยของวัดบางคลานนะครับ ก็ถึงได้มีเซียนบางกลุ่มนะครับก็ขายเป็น ของวัดบางคลานนะครับเนาะเพื่อที่จะอัพราคานะครับผมนี่ สบายเก่านะเห็นไหมครับ เป็นพระหล่อโบราณก็ต้องดูรอยตะไบนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับรอบประกบนะครับดู เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเห็นไหมครับสนิมนะครับ ธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับผม สมัยก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะปี2547เนี่ย ตอนแตกกุนะ ตอนแตกกุแล้วทางวัดเปิดให้เช่านะพี่ อู้ แพงนะ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าแพงนะพี่นะคือแพงอ่ะแล้วก็เซียนน้อยเซียนใหญ่ ไปเช่ากันเยอะนะพี่นะ แล้วก็ราคาไม่ใช่ถูกด้วยนะ แพงนะพี่นะยุคนั้นนะครับ ยุคนั้นนะครับแพงนะครับ เพราะไปพบบนช่อฟ้านะพี่นะ ครับ แล้วช่อฟ้าวัดนะพี่นะช่อฟ้าวัดเนี่ย มันเป็นพิธีใหญ่นะพี่นะมันไม่ใช่แบบใครจะวัดไหนจะตั้งก็ตั้งจะยกก็ยกนะครับเห็นไหมครับเวลาจะยกช่อฟ้าวัดบางทีก็ ขอในหลวงนะขอเป็นพิธีแล้วก็บางทีก็จัดงานฉลองยกช่อฟ้าอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันสำคัญนะพี่นะเนาะนะครับ แล้วไปเจอในช่อฟ้าแล้วก็เห็นไหมครับ เพื่อนพี่ดูเนื้อหาเห็นไหมครับดูนะครับ เล่นพระนะครับพูดตลอดนะครับเล่นพระดูที่พระนะครับหลักเหตุและผลนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะใครอะไรก็ช่างนะครับ พูดนะครับ พูดแล้วมันสามารถคุณเพื่อนพี่สามารถคิดตามได้นะครับมันไม่ใช่เข้าใจยากนะครับเขาเข้าใจได้เขา นำเสนอในสิ่งที่เขาเข้าใจให้เพื่อนพี่เข้าใจได้มันโอเคแล้วนะครับไม่ใช่แบบอ่ะ อุ้ยผมกินอันเนี้ยผมอิ่มไป3 วันเลยนะเนี่ยเชื่อผมสินะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นไทเทเนียมเนี่ยผมอิ่มไป3 วันเลย คุณไม่คิดต่อคุณต้องเชื่อผม คุณกล้าซื้อกินไหมครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย คุณกล้าซื้อกินไหมครับ กินทีอิ่มไป3 วัน เฮ้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วข้างในมันคืออะไรมันก็ไม่บอกคุณมันก็บอกคุณอย่างนั้นอ่ะเพื่อที่อะไรผมดังไงผมมีชื่อเสียงไงคุณต้องเชื่อผมไง ถูกไหมครับ มันไม่ใช่นะครับเนาะจะบอกว่ามันกินได้ข้างในมันต้องบอกมันคืออะไรมันเป็นยังไงมันทำงานยังไง มันคือหลักเหตุและผลนั่นแหละ พูดง่ายๆพูดง่ายๆพูดง่ายๆนะครับเนาะ คือนะครับ ก็ สตินะครับสติมาปัญญาเกิดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มีสติกับมันนะพี่นะ อย่าไปคิดว่ามันต้องเชื่อคนนั้นคนนี้คนนู้นมันหลายๆอย่างนะพี่นะครับ เหตุผลนะครับคิดไต่ตองวิเคราะห์แล้วก็ ค่อยเชื่อมันก็ไม่สายนะพี่นะครับ ก็โอเคนะวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับที่แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกันตลอดมานะครับแล้วก็ใจดีเข้ามาใหม่นะครับถ้าพอ จะได้ความรู้ได้แนวทางในการสะสมนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ